สวัสดีครับพ้อกับช่องพ่อบ้าน สายเดินครับผม มื้อนี้นี่ครับ มาแหย่ไข่มดแดงมื้อนี้วันหยุดครับผมแหย่ไข่มดแดง ต้นมะม่วงครับอยู่คอกไก่ของด็อกเตอร์นี่นะครับหลายแฮง มดเสร็จโอ้ยว่าแม่นหัวเขาจะมาแหย่นะครับ เขายิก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 เลย เดี๋ยวนี่ครับห้างแรก มาใกล้ๆนะกล่องนี่ครับ หมูหัวจะมีไข่บอนะครับแต่ก็จะลองเบิ่งนะครับ นี่แหย่เอาไม้แหย่เข้าไปก่อนครับ แหย่แล้วก็สั่นสั่นสั่นให้ไข่มันลงมานะครับ นี่ครับอีกห้างหนึ่งครับซุบซุบเข้าไปก่อนพี่ แหย่ แล้วก็สั่นครับ เปิดแกนลงมาโอ้ย หมดกระไรครับ โอเคครับเนียน เดี๋ยวให้โอ้ อึ๊บ มาเบิ่งครับมาเบิ่งผลงาน <laughs> โอ้ยบ่ปานใดดอกครับ เดี๋ยวเอาไปเทใส่ถาดไว้ครับ ครับผม หลังจากได้มาแล้วเดี๋ยว เอาไปก้อยครับ ก้อยกินกันยามเช้านี่ล่ะ โอ้ยไปไปเขาคั่วเขาคั่ว นี่ครับผู้ซอย <laughs> ไปซอยไทยครับซอยถือกล่องนะครับ <laughs> ขนาดถือกล่องนี่โอ้ถึงมาแดงลุ่มย่ำมาสั่นนี่ <laughs> ให้ยกขึ้นมั้งล่ะ เออ งามงามครับกำกำขึ้นมาจะกำดู นี่ครับ สุดยอดสุดยอดไป เดี๋ยวไปเฮ็ดก้อยไข่มดแดงกินกัน ครับผม แม่บ้านกิตติเมศักดิ์ครับ <laughs> มาเฮ็ดก้อยไข่มดแดงให้กิน
อัน
คุณย่าครับ
นี้คือปลาร้าใส่ไปแล้วเด้อ
ปลาแดกใส่ไปแล้วครับว่าหันนี้
อันนี้คือพริกผงนะจ๊ะ
ใส่พริกป่นลงไปครับ เครื่องปรุงก็มีพริกผงข้าวคั่วน้ำปลา ขาดบ่ได้ผงทิพย์ครับ <laughs> หัวหอมแล้วก็ผักสะแหยะ
น้ำปลาก็คือใส่ไปแล้ว
สะระแหน่
อันนี้ผงทิพย์
ผงทิพย์ครับ
<laughs> ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บหน่อย
มันร้อยใส่มาเขาอยู่กับว่าจัก
อาจจะใส่เด้อมาเขาโอเค อาหารเกิดวันนี้อาหารเกิด
นี่
อันนี้คือน้ำปลาก็ใส่แล้วนะ
ใส่แล้วครับ
อันนี้ใส่หอมนะ ก้อยก็ง่ายๆนี่ละก้อยแบบบ้านเฮาบ้านนอกเฮานี่ล่ะ
นี่ใส่ลงไป
บ่นึกได้ว่าอาหารสิเกิดมื้อนี้ โอเคนี้แหละ
คนครับ อย่าคนแห้งนะครับเด้อ ค่อยๆคน คนแห้งเดี๋ยวไข่แตก <laughs> ใส่แม่มันลงไปนำครับมันยังค่อยจะให้ความเปรี้ยวหรือว่าความสมมันนะครับ
เธอได้แบบหลายเลยเนาะ
โอ้ย
ได้แบบย่างหลายเลย
สุดยอดดีครับคันเป็นขายบ่ครับ ห่วย เฉพาะไข่มดแดงนี่ สิ 200อยู่บ่จักครับ
200
กองละ20 บาทโอ้ยก็พอซื้อเขาอยู่ดอกครับ <laughs> ผู้เขาไปแย่คันบ่มืออาชีพนี่โอ้ จะได้ถือหมดแล้วครับแย่แทน <laughs> ต้องมืออาชีพอีหลีเด้อครับเด้อแย่ไข่มดแดง ครับ จานมา
อ้าว อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ
เอาถ่านมาเร็ว
เอายกหน่อยดูหน่อยใกล้ๆซูมหน่อย
นี่ ครับคือเอาคืนใกล้ๆนาเจ้าของนี่ที่ หมดเห็นเอาคืนอีก คนนี้ครับคนทำครับก้อยไข่มดแดง สุดยอดเดี๋ยวเขาจะตัก เอาพร้อมเสิร์ฟครับ จัดลงถาดเลย นี่
สุดยอดมาก ไม่นึกได้ว่าอาหารจะเกิดเหมือนเนาะ
สุดยอดเลยครับ ก้อยไข่มดแดง
โอ้ไตอย่างนี้ก็มีเว้ย
<laughs> เอาจากซ้ำนี่แหละครับ
อ่ะพอแล้ว เยอะมากแล้วนี่
ครับ หลายอีหลีครับนี่เนี่ยเดี๋ยวพ่อต่อแม่เรากิน
อ่ะโอเค
อันนี้ของกินสุดยอดสุดยอด
เอาจัดผักจัดผัก
สวัสดีครับพ่อครับช่องพ่อบ้านสายเดินอีกเช่นเคยครับหลังจากมื้อเช้าครับผม ไปตะลุยสวนด็อกเตอร์มาครับ <laughs> แต่พ่อบอกว่าวันหยุดไปหาลองแย่ไข่มดแดงเบิ้งล่ะบัดเทื่อมันได้มันมานมากินเช้าครับผม <laughs> หมานของเพิ่นอีหลีครับได้มาหลายเติบ <laughs> ให้ท่าแม่เราก้อยกินครับเดี๋ยวมื้อนี้เฮามาโซโล่กันเลยครับก้อยไข่มดแดงกับนี่ครับ อูปะย่อนครับ อูปะย่อน เท่าแม่เราอูเองนะครับโอ้ลิงหน่อยมาแล้ว มาข้างแม่ลูกมา นั่งข้างแม่เร็วไปฟังหุ่นฟังหุ่น
เอาฝั่งนี้ลงมา
ฟังหุ่นนั่งเก้าอี้เร็ว โอ้ย ใส่ละใส่ละลิงเกลือครับ
นั่งลงกินไหมกินไหม
อ่ะ
ชิมไหมไข่มดแดงชิมไข่มดแดงไหม
มาครับบ่ต้องบ่หลายครับ ข้าวเหนียวห่อนๆนี่ครับ <laughs> สะคำใหญ่ไปบ่นี่อันดับแรกใส่ก่อนเลยครับนี่ ก้อยไข่มดแดงนี่ครับว่า คุยมัน สบ่อยากติดปานใดครับคันได้ซอยสอนสดนี่แฮ่งจะจวด จ้วงจ้วง
ช้อนเอาช้อน
อาหารชั้นสูงครับ
เอามาตัดนะ
มดแดงยังขยับเหรอ
มดแดงยังขยับอยู่เลย
มันอร่อยไหม
อร่อยนะแซ่บ
ชิมดูไหม ชิมดูไหมลูก
กินได้เยอะ ไข่ขาวๆนี่เนาะ แม่บ้านว่า กินบ่เป็น <laughs> กินเป็นแต่หมกอูปลา ว่า สุดยอดเลยครับ เฮ็ดคำเขามันเป็นตกโลกแนวนี้ครับนี่ เฮ็ดคือสวนนี่ครับ
งั้นก็ไปบ้านใหม่
ไม่
นี่
ยังเอาพี่ป้าก้าวไม่อยู่ในห้องเหรอ
หน่อย
ไปบ้าน ลุงมั้ง
เอาเหรอ
เป็นมะระจีนนะครับมวนขี้นก <laughs> ได้รสชาติอีกแบบ วันหยุดครับมื้อนี้อากาศดีๆครับมื้อนี้บ่ร้อนแรงครับ แต่ตอนไปแหย่สุดยอดแล้วครับ มดแดงเพิ่นว่าเพิ่นรู้นะว่าเราจะไปแหย่เพิ่น <laughs> กูกันเข้ามาโบ้ยบ่ อาหารชั้นสูงครับ สุดยอดเลยครับเนี่ย
น้องไปเอาไก่ย่างมีไก่ย่างไปเอาไก่ย่างกิน
เพราะว่าแต่ละหังอยู่สูงๆทั้งนั้นเลย
แม่ป้อนไปเอาไก่ย่างวางโทรศัพท์ก่อนไปเอาไก่ย่าง
ว่าอะไร
ไก่ย่างมีไก่ย่างไหม หรือว่าไม่มี
อุปยอน นะครับเงียงมันอยู่ตรงนี้แข็งๆเอาออกครับ กับขางมัน หัวนี่ดูดกินเลยครับ ไม่ต้องเอากลางออกครับ มเบิด
ไม่มี
ไม่มี ไม่แค่ปิก
นั่งตรงนี้
อ่า
เกลือพักในจักหน่อย
กระเทียม
อืม
นั่งขางปอกเลย
ใช่เรื่องเชื่อมเฉยๆอ๋อ เล่นเกม
ครับ โอ้ยไข่มดแดงก็สุดยอดครับ ปูปลาหย่อนก็สุดยอด มันยังครับ
อืม
ขึ้นยังบ่ แซ่บบ่ครับ
จับ
<laughs> แซ่บอุปยอน
กินดิบบ่เป็น อันนี้ต้องสุก
สุดยอด แบบมือลงสิลูก กัน พ่อใส่อีกแน่บาทหนึง ไปเอาสอนให้พ่อให้เร็ว ให้ยาเยี่ยมให้เด้อ
เอาไปขั่วได้ไหม
ขัวมัน ก็ขัวได้อยู่ครับ ขัวก็ได้ก็ขัวกินซื่อๆนี่เด้ขัวบ่ต้องก้อย
อืม
ก็ได้แต่ก้อยมันที่เด็ดกว่าเด้ อืม อืม มาละที่เด็ดอี อืมมาแล้ว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ อืมครับ สดดีครับ อุ้ยสุดยอด
อืม
นี่เลย อุ้ย <laughs>
โอ้ แต่งให้หน่อย
อืม
อืม
ฟินแซ่บ <laughs> ครับ อัน ปู่กับย่าครับแต่พ่อกับแม่เพิ่นก็นั่ง อัน สวีทกันสองคนอยู่ในบ้าน <laughs> เนี่ยเดียวกันนี่แหละครับ สดเอานะครับเนาะ คุยเอา ได้น้อย สดเอาดีกว่านี่ จ้วง บ่ได้กินกันง่ายๆครับ ยากตั้งแต่ขั้นตอนการหาล่ะ เพราะฉะนั้นเด้อครับเด้อ คันไปซื้อไข่มดแดงนะครับคันคิดว่าเพิ่นคนนั้นนั่น แหย่เองแล้วมาขายนะครับอย่าไปต่อเพิ่น <laughs> แต่คันเพิ่นรับมาแล้วมาขายก็พอต่ออยู่ครับ <laughs> นี่ครับคันแหย่เองแล้วมาขายนี่อย่าต่อครับบอกไว้เลยว่าอย่าต่อ โอ้เกลี้ยงครับมื้อนี้เกลี้ยงเลย พี่น้องเอ้ย แซ่บหลายโอ้ย บ่ดราม่าเนาะครับเนาะ อาหารครับ เห็นว่าเพิ่นไต่งมๆอยู่ปีกินเพิ่นอยู่เนาะนั่นโอ้ย เดี๋ยวว่า บัดฮอดคราวเจ้าของย้านแต่มุมบับบุมมับ
หมดแล้ว หมดแล้วแตงกวาหมดแล้ว หมดแล้ว
วิธีการที่จะบ่เฮ็ดให้แม่เป้ง ทรมานน้อยที่สุดนะครับ ยำเร็วๆจับๆๆเลยครับ
ป๊ะมดยังไม่ตายเหรอ
บ่ต้องไปน็อกน้ำแข็งนะครับ <laughs> เอามาก้อยเลยแล้วก็ฟ้าวยำ
ป๊ะมีมดไหม
หมดเบิดแล้วครับ
ไม่กินนะ ใครกินมด
คำสุดท้ายครับ
ไม่กิน เห็นปลากินแล้วก็จะอ้วก
ใช่ว่าพอกินหลายแห่ง
ปลาพี่ก้อง
พ่อแม่ครับออกมาชมผลงานเพิ่น
แป้นมิลินเลยเหรอ แป้นมิลินเลยเหรอ
ป้ารองเท้าพี่ก้าวก็อยู่นี่นะ
แปนมินลิน ภาษาอีสานวันละคำครับ มินลิน แปลว่าเกลี้ยง เกลี้ยงเลยนะครับ <laughs> ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เบิดแล้วครับก้อยไข่มดแดงที่เด็ดเลยอาหารชั้นสูงของคนอีสานเฮานะครับผมหากินบ่ได้ง่ายๆนะครับเห็นหั่งหลายๆนี่ว่าจะเอามันง่ายๆนี่บ่ง่ายเด้อครับบอกไว้ก่อนคันบ่เซฟเจ้าของดีๆ <laughs> โอ้ยเข้าไปทางในเลยแหละครับตุ๊บตับตุ๊บตับเลยล่ะ <laughs> หันษากันทันทีทีเดียวเลย <laughs> ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณ พี่น้องพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับที่เข้ามาเบิ่งมารับชมคลิปของช่องพ่อบ้านสายเดินนะครับ ก็จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามพร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนถ้ามีคลิปใหม่ๆมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปของช่องพ่อบ้านสายเดินนะครับสำหรับมื้อนี้ครับอิ่มแฮงครับสุดยอดเลยแซ่บหลายคันมีอีกก็สิกินอีกอยู่ดอกที่เด็ดครับผมครับผมสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ